กระวานป่าคืออะไร ต้นกระวานป่ามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Amomum uliginosum J. Koenig จัดอยู่ในวงศ์ขิงหรือ ZINGIBERACEAE ต้นกระวานป่ามีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า เร่ว เป็นต้น ต้นกระวานป่าจัดเป็นพันไม้ล้มลุก มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ลำต้นที่อยู่เหนือดินมีความสูงได้ประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่ เมตร ใบต้นกระวานป่า ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงเวียน เจริญจากลำต้นที่อยู่ใต้ดิน มีใบประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ใบ ลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนาน หรือรูปใบหอกปลายใบแหลมมีติ่งแหลมห้อยย้อยลง โคนใบเป็นรูปลิ่ม ส่วนขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร และยาวประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ผิวใบด้านบนเกลี้ยง ส่วนผิวใบด้านล่างมีขนสีน้ำตาล ดอกต้นกระวานป่าออกดอกเป็นช่อแบบช่อกระจะ ดอกจะเกิดจากตาเหง้าบริเวณโคนของลำต้นเหนือดิน มีดอกย่อยประมาณ สิบห้า ดอก ดอกมีเกสรเพศผู้สีขาว มีสีชมพูอ่อนที่โคน เกสรเพศผู้ที่สมบูรณ์มีหนึ่งอัน เกสรเพศเมียมีรังไข่อยู่ใต้วงกลีบ ผลต้นกระวานป่า ผลเป็นแบบแคปซูล เป็นผลแห้ง เมื่อสุกเป็นสีแดง ภายในผลมีเมล็ดสีน้ำตาล มีกลิ่นคล้ายการบูร ประโยชน์และสรรพคุณของต้นกระวานป่า หนึ่ง เมล็ดใช้เป็นยาขับลมแก้อาการปวดท้อง สอง เมล็ดสามารถใช้เป็นเครื่องเทศได้ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทย หากข้อมูลและการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย